อ๋อก<โ><า>ล่าวว่าพี่พี่พี่ล่วงแน่ใช่โดนวิ่งมาใส่ผมแย่างเว่อรสวัสดีครับพี่น้องตายแล้วเอากระบอกไปต้องยกความดีความชอบให้มือชี้เป้าครับมือชี้เป้าดีมากเปเอาไปขยาเอาไป ้าวัานนี้มาสปอนเซอร์าเอฮ้ยไม่ใช่เม่อเมื่อกี้ใครชี้เป้าวะนาคุณพูดอบุีเป,ป้าอะมี่านเลยเชีอ้นั่น <c oughs> <c oughs> แ,แล้ว่นแ,แล้วาหัดไปปั๊บย,ยกบยกยกบเ <c oughs> ข้ากระเป๋ a gente de achar